สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังเดินทางกลับนะคะมีเด็กน้อยมายืน ดูรถสิบล้อเพื่อจะขอสามช่าค่ะ จ้อง แวะพักริมทางก่อนค่ะ กำลังเดินทางกลับพิจิตร ไหนสามท่าทำไงลูกขอสามช่าทำไงขอสามช่าสิบล้อทำไง โอ้โหโอเค ดูได้มายังสามช่าสิบล้อมายัง สิบล้อมายัง ขอสามชาติหน่อยครับพูดดังๆนะถูกไหม มายัง มายังดูสิมายัง มีไหมมีมานู่นมาแล้วนู่นเร็วเร็วนู่นข้างนู้นมามาเหยียบมาเหยียบมา เออเออเออเขาจะเห็นไหมล่ะเออเออสาม
พ่อทำได้เหรอครับ
เออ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 เอาเร็วเร็วเร็วเอาดัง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 
พ่อทำได้เหรอครับ
ให้ไหมเขาให้ไหมสิบล้อให้ไหมให้สามช่าไหมไม่ให้ อดเลย อด อดเลย
ทางไหนจะพูดที่นอนให้แหลกอ่ะ
เออตาปูที่นอนให้แลบด้วยเปล่า
มือรถอ่ะ
เออมาแวะพักศาลานะคะจัดที่นอนให้เด็กๆเลย ถ่าย เขาขุด ที่ดินทำเป็นแอ่งเก็บน้ำนะคะ เวลาแล้งแล้งมากค่ะพิจิตร แดดร้อนโน้สามช่ามาแล้วเนี่ย ไม่ทันแล้วเห็นไหมไปแล้ว <laughs> โอเคนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ